เรื่องที่สองครับกรณีนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต ด้าน กิจการบริหารงานเลือกตั้ง ได้ให้ข่าวว่า มีผู้ขอลงทะเบียน เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ สี่แสนสี่หมื่น คน โทษครับ สี่แสนสี่หมื่น คน คิดเป็นร้อยละยี่สิบสองของจำนวนผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ เลือกตั้งนอกเขตจังหวัดทั่วประเทศ สองล้านคน ซึ่งถือเป็นจำนวนมาก หากเปรียบเทียบกับการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในครั้งที่ผ่านมา ผมมองว่าผู้ที่ใช้สิทธิ์ ที่ถูกละเมิดสิทธิ์ และกกต.ไม่คุ้มครองสิทธิ์ สี่แสนสี่หมื่น คนเนี่ยนี่คือน่าจะเป็นการประจาน การทำงานของกกต.อย่างนายสมชัย ที่ผมเคยเตือนแล้ว ว่าการเลือกตั้ง ล่วงหน้า ยี่สิบหก มกราคมเนี่ยให้ใช้พื้นที่ของค่ายทหาร ค่ายตำรวจ ค่ายตชด.เพื่อป้องกันประชาชนเนี่ย โดยเฉพาะได้รับการปลุกระดมจากนายสุเทพกับพวกไปปิดล้อม รวมถึงให้ขอความร่วมมือ จากกองทัพ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมต่างๆโดยใช้พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งมาตรา ยี่สิบ ถ้าไม่ทำ ก็สามารถจะ เอาผิด กับผู้ที่ไม่ให้ความร่วมมือได้ ให้คุณให้โทษได้แต่กกต.เขาไม่ดำเนินการ วันนี้ คนที่ใช้สิทธิ์ สี่แสนสี่หมื่น คนนะครับน่าจะเป็นการประจานการทำงานของนายสมชัยสุดท้ายว่า ผมก็แปลกครับไม่รู้ท่านฝันหรือเปล่าว่าคนไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยจะตรงกับที่ท่านฝันไหมเพราะท่านฝันทุกเรื่องตรงทุกเรื่องครับ จาก เฟซบุ๊ก ของท่านนะครับ และผมก็ เอาตัวเลข สี่แสนสี่หมื่น คนที่กกต.คุณสมชัยได้แถลงเนี่ย ประกาศคนหายครับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน วันนี้ประชาชนถูกละเมิดสิทธิ์ สี่แสนสี่หมื่น คน มากมายมหาศาล จากการถูกนายสุเทพกับพวกขัดขวางการเลือกตั้ง วันนี้ ผมอยากให้คณะกรรมการสิทธิ์ได้ออกมาคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ ที่ถูกละเมิด วันนี้ท่านหายไปไหนครับ ท่านเงียบครับ เหมือนทองไม่รู้ร้อน ท่านจะคุ้มครองสิทธิ์ของผู้สมัคร ท่านจะคุ้มครองสิทธิ์ของพรรคการเมือง ท่านจะคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชนที่สูญเสียไป สี่แสนสี่หมื่น คนได้อย่างไร ผมเรียกร้องมาหลายครั้งครับ ว่านี่คือการละเมิดสิทธิ์การชุมนุมของนายสุเทพเทือกสุบรรณและพวกเนี่ย ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน ละเมิดสิทธิ์ นอกจากผิดกฎหมายเลือกตั้งผิดพรกฉุกเฉินแล้ว ยังละเมิดสิทธิ์ของประชาชน ผมเรียกร้องให้กรรมการสิทธิ์ดำเนินการ ออกแถลงการประณามการกระทำของนายสุเทพกับพวกและกลุ่มกกปส และหาทางเยียวยาคุ้มครองสิทธิ์ ของผู้เสียสิทธิ์ สี่แสนสี่หมื่น คนเนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ย ถ้าไม่ดำเนินการนะครับ ผมจะหาทางช่องกฎหมายในการร้องเอาผิดคณะกรรมการสิทธิ์ ว่าท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ต่อไปครับ